มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำตกนางรองเจอน้ำป่า น้ำป่าทะลักที่นางรองนะคะ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน ในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 63 สถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดนครนายก จากฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่น้ำตกนางรอง ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จนทำให้ท่วมสะพานที่จะข้ามไปเล่นน้ำที่ฝั่งของทางเอกชน ซึ่งมีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะได้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ ขณะที่กระแสน้ำกำลังไหลเชี่ยวบริเวณดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ แต่ยังสามารถมาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวได้ตามปกตินะคะ โดยล่าสุดในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าระดับของน้ำนั้นจะลดลงแล้วค่ะ แต่ถ้าฝนยังคงตกลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องแบบนี้ คาดว่ามวลน้ำที่ไหลลงมาจากเขาใหญ่ ผาตะแบกจะไหลลงมาสมทบกับมวลน้ำลูกแรกนะคะ อาจจะทำให้ระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้น อย่างแน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้ยังคงไม่ได้รับรายงานว่ามีบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งได้รับความเสียหายหรือไม่ ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ ทางนี้ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เตรียมตัวรับมือมวลน้ำที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณนี้และอาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ